โอ้ย แต่อย่างไกลขาลงมากันหนาวแล้ว อย่างไกลขาลงมากันหนาวแล้ว
งมหอยงมหอย ให้ได้พ่อต้มเด้อเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวละสี่หน่วยแล้วเดี๋ยวละสี่หน่วยแล้ว ได้สี่หน่วยแล้ว หาหมักหอย โอ้ยได้หมากยังน้อยบ่หอยดอกนี่ มีคือกันมีคือกัน โอ้ย มาตุกจอก
เก็บอันนี้ ไม่ใช่หยังถึงนี่ นี่น้ำใหม่พ่อ
นี่
แม่เอาอันนี้ได้บ่งม แม่อันนี้
แนมหาเอาเลย
เออมันสีเสียง ปล่อยห้อยปล่อย
หอยธรรมศาสตร์หอยธรรมศาสตร์
มันเขาง่ายบ่
นี่ พอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้ยผักผายก็งามเลยต้นมัน มันกำลังลงไหนก็มีกัน
ห้อยกระตาย แต่ว่าโทษที่ไปล้างที่หมาเด้อนี่ เอาใส่กระตาใส่กระตาห่างๆแล้วก็ อันนี้ล้างออก งมหอยงมหอย
อันนี้นะ
มาเด้อพี่น้องมางมหมกหอยน้ำกันนี่
มันจะไปใส่มาใช่ไหม
โอ้ยแสบมือ
เป็นหยังมือบาดจังวะ
โอ้ยมะพร้าวอันนั้นหงาขาบาด โอ้
นี่นี่นี่อยู่หมองข้างใต้พี่ใต้สะพาน
เฮ้ยหอดบักขามเว้ย
เป็นหน่วยใหญ่ๆ
หอดบักขาม เก็บหอดบักขาม
ว่ามันว่าบักหอยแล้วคุมมือคุมมือ
จักแม่นบ่แม่นแม่ใหญ่หมอนี่
แม่นตัวละนี่อยู่หมองบวกใต้สะพานนี่
โอ้ มีหอดจัน โอ้ ถือบ่ล่ะจันมีป่าอยู่บ่
เฮ้ย ก็ได้เลยเนาะปลาดุกคือจะมี
เนี่ยมึงทำยำ
ปลาจันก็แล้วในอันนั้น
โอ้
พญามนี่สิเขาง่ายน้ำปังเนี่ยน่ะหอย
เฮ้ย
เป็นตะมวนแต่พี่น้องพุ่นต้มหมกหอยเลยนี่
มวนคัก ขนาด
เดี๋ยวนะมาผมเอาเสือมาเงิน
เอ้ยบ่ทันได้กันได้มา
เบิดหนีมันหลง
บ่ถ้าครูว่าสิตามครูสิเอามันมานำนี่ครูว่าสิพาเฮ็ดอันเขาสิมาตรวจโรงเรียนเด้มื้อนี้
เฮ้ย มันมันมันเลย
เขาสิมาประเมินโรงเรียน อีนอนไปแข่งอีกแล้วบ่
บ่
แข่งหยัง
แข่งอันนี้ละ
ศิลปะ
เออ
มันบ่ได้ไปแข่งหยัง
แข่งมารยาทละเยิดคือแต่อยู่โรงเรียนนั่น ที่พุ่นบ่ได้ไปบ่
โรงเรียนนี่เขาบ่อึดนักเรียนเขาก็มาสิเอา
อืม
เขาก็เอาแต่นักเรียนที่เขาอันนี้
น้องไป ในที่หนึ่งมาอยู่ไหนมื้อนี้